สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอีสานเช้านี้นะคะ กับกลางสัปดาห์ค่ะ มื้อนี้วันพุธแล้วนะคะ พุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจอเจอกับคุณพัชราดวงสูงเนิน และก็ดิฉันภัคพานิสาพัชราพงศ์ค่ะ
ครับสวัสดีทักทายคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการอีสานเช้านี้วันจันทร์ฮอดวันอาทิตย์ครับแปดโมงจนฮอดเก้าโมงก็มีหลากหลายช่องทางให้คุณผู้ชมได้เลือกติดตามรับชมขั้นเป็นทางทีวีดิจิทัลกดไปที่หมายเลขสิบเอ็ดครับ เอ็น บี ที ภาคอีสานหรือสิรับชมผ่านช่องทางออนไลน์กับไปที่แฟนเพจ Facebook NBT UBON นะครับหรือว่าไผบ่สะดวกรับชมสดๆสามารถติดตามย้อนหลังได้ที่ YouTube ครับ เอ็น บี ที สิบเอ็ด ยู บี โอ เอ็น ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ มื้อนี้ก็มีข่าวสารที่น่าสนใจให้ได้ติดตามกันเช่นเคยนะคะ
ครับผม
ก็มีทั้งกิจกรรมถวายความอาลัยและก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระพันปีหลวงนะคะ
ครับ
รวมไปถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานำนะคะคุณพัชระค่ะ
แมนครับหลังจากเมื่อวานนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพิ่นได้ลงพื้นที่ครับมาที่จังหวัดอุบลและก็จังหวัดศรีสะเกษมาเบิ่งแย่งพี่น้องทหารหลังจากเพิ่นได้ทราบข่าวเนาะหลังจากที่ทหารได้มีการเหยียบกับระเบิดที่ชายแดนกะลงมาเบิ่งเลยนะครับเหตุการณ์ความเป็นจริงนี่คืออิหยังพร้อมกับมีการให้สัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะครับว่าคนที่เจ็บกว่านี่ก็คือพวกท่านเองจะเป็นอะไรมื้อนี้มาติดตามกับรายการอีสานเช้านี้ครับแต่ในช่วงแรกครับพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวสารจากกรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์เก้าศูนย์สี่ด้านการแพทย์ครับนำคณะจิตอาสาลงพื้นที่จังหวัดโคราชครับถ่ายทอดการซอยชีวิตขั้นพื้นฐานแก่บุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้ครับวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมแค่แสดมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา พลอากาศเอกสุบินชิวปรีชา กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์เก่าศูนย์สี่ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ประธานจิตอาสาด้านการแพทย์และสาธารณสุข เดินทางมาตรวจนะครับเยี่ยมพร้อมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ กิจกรรมฝึกอบรม ปฏิบัติการซอยชีวิตขั้นพื้นฐาน Basic Life Support นะครับโดยมีนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายแพทย์วิชาญคิดเห็น นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ผู้ซอยศาสตราจารย์วัฒน์วงศ์ชวลิตกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลนะครับพร้อมด้วยคณะอาจารย์บุคลากรและนักศึกษาสถาบันในเครือวงศ์ชวลิตกุลเข้าอบรม โดยการจัดอบรมครับเพื่อทบทวนความรู้และทักษะในด้านของการซอยชีวิตขั้นพื้นฐาน การใส่เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ และการซอยเหลือปฐมพยาบาล แก่ผู้ที่สำลักอาหารอุดตันทางเดินหายใจ เพื่อให้มีความพร้อมในการเผชิญเหตุนะครับการซอยเหลือผู้ที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นอย่างถูกต้อง รวดเร็วและก็ปลอดภัย เพื่อลดโอกาสการเสียชีวิตของผู้ประสบเหตุ ทั้งนี้เองการจัดฝึกอบรม การซอยชีวิตขั้นพื้นฐาน เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และทักษะการซอยเหลือผู้ประสบเหตุฉุกเฉิน ให้กับบุคลากรและนักศึกษาบ่เพียงแต่เป็นการเสริมสร้างความรู้ด้านการแพทย์ แต่ยังเป็นการสร้างเครือข่ายจิตอาสา และเสริมสร้างพลังความร่วมมือระหว่างทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับ ความปลอดภัยของประชาชนในชุมชนให้มีความยั่งยืนต่อไปครับ
ไปกันที่จังหวัด ubonratchathani นะคะ จังหวัด ubonratchathani กลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่อผ้าตำบลหนองบอได้สืบทอดภูมิปัญญาดั้งเดิมเอกลักษณ์ของท้องถิ่นสู่มาตรฐานผลิตภัณฑ์ไหมไทยตรานกยูงพระราชทานสีทองและกะสีน้ำเงินค่ะ ที่วิสาหกิจชุมชนปลูกมอนและกะท่อผ้าไหมตรานกยูงพระราชทานบ้านหนองบอตำบลหนองบออำเภอเมืองจังหวัด ubonratchathani ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พลพันธ์เลิศจันทรางกูลผู้ซอยเลขานุการในองค์หม่อมเจ้าอุทัยกัญญานุพันธ์รองประธานมูลนิธิบ้านนกกระจาบพร้อมกับนางประคองบุญขจรประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่อผ้าตำบลหนองบอและกะสมาชิกกลุ่มได้ร่วมกันยืนยืนไว้อาลัยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระมารดาแห่งไหมไทยที่ได้ทรงส่งเสริมอาชีพปลูกมอนเลี้ยงไหม สืบสานภูมิปัญญาไทยให้ยั่งยืน โดยพระองค์ท่านทรงส่งเสริมการปลูกม่อนเลี้ยงไหมอย่างกว้างขวาง เพื่อแก้ปัญหาความยากจนและก็อนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย ซึ่งวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ได้รับการตรวจประเมินเพื่อให้การรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทย ตรานกยูงพระราชทาน ชนิดนกยูงสีทองและกะสีน้ำเงิน จากศูนย์ม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ จังหวัด ubonratchathani ค่ะ เอกลักษณ์ของกลุ่มก็จะผลิตผ้าที่เป็นลายโบราณและก็เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์เด่นของกลุ่มก็จะมีผ้ามัดหมี่ลายปราสาทเพิง หัวสินจกดาว ผ้าห่มคิด ผ้าแพร่ปลาไหล ซึ่งได้สะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชน ผ้ากาบบัวที่เป็นผ้าเอกลักษณ์ของจังหวัด ubonratchathani ก็จะมีทั้งกาบบัวแบบดั้งเดิมและก็กาบบัวพิสดาร ก็จะมีการใส่คิดลายใหม่หรือว่าคิดอื่นๆเพิ่มเติมเฮ็ดให้ผ้านูนขึ้นเป็นสามมิติ สีบ่เป็นหน้าเดียว เหมือนกับกาบบัวโบราณ เหมือนกับผ้ามัดหมี่ทั่วไปนะคะ เป็นเทคนิคที่เพิ่มมูลค่า ใส่ดินเงินดินทอง มีลายปราสาทเพิง ผสมกับลายพระราชทาน และก็ยังมีผ้าลายลูกแก้วย้อมบักเกลือ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นสีดำล้วน มีมาจากความหูภูมิปัญญาดังเดิมที่ผู้เฒ่าผู้แก่ถ่ายทอดส่งต่อกันมาถึงลูกถึงหลานในปัจจุบันค่ะสำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชนปลูกม่อนและกะทอผ้าไหมตรานกยูงพระราชทานบ้านหนองบอกะสามารถที่จะติดต่อได้ค่ะทางหมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าตำบลหนองบอค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าตำบลหนองบอรวมไปถึงผู้ซอยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พลพันธ์เลิศจันทรางกูลผู้ซอยเลขานุการในองค์หม่อมเจ้าอุทัยกัญญานุพันธ์รองประธานมูลนิธิบ้านนกกระจาบกันค่ะ
นกยูงสีทองนี่จะเป็นไหมบ้านทั้งหมดทั้งเส้นพุ่งเส้นยืนไหมบ้านนี้มันก็จะนุ่มแล้วก็จะทิ้งตัวดีมีน้ำหนักนะคะใส่สบายแต่ถ้าเป็นนกยูงสีน้ำเงินมันก็จะเป็นคล้ายๆว่าไหมผสมระหว่างไหมโรงงานกับไหมที่สาวมือไหมบ้านเป็นไหมแท้ทั้งหมด
ในการต่อยอดให้กับการสร้างรายได้ในครั้งนี้ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ส่งเสริมกิจกรรมทอผ้าให้กับประชาชนพสกนิกรของคนไทยในกลุ่มแม่บ้านนะครับ เป็นการส่งเสริมที่มีรายได้ ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้
งามครับของผ้าไหมไทยนั่นก็คือรอยนกยูงบนผ้าไหมพระพันปีหลวง สัญลักษณ์แห่งความมีชีวิตสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับประสบนิกรชาวไทยแห่งแผ่นดินสีความสวยงามสิเป็นใดไปติดตามได้กับสารคดีชุดนี้ครับ
จังหวัดอุดร
กลุ่มเรานี้มัน ได้ จากพระพันปีหลวงนี้เยอะมาก แล้วก็ มีแต่ คนที่เคารพรัก พระองค์ท่านทุกคน นางคณิษฐาลาพรมมา เป็นประธานกลุ่ม ทอผ้าพระราชทานตานกยูง สีทอง พ่อแม่เนาะพ่อแม่ปู่ย่าตายายพาทำ เป็นปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเล็กๆน้อยๆ หมู่บ้านหนึ่งจะมีประมาณสี่กลุ่มหรือว่าสี่ครอบครัวที่ ที่ทำเป็นผ้า จะไม่ได้ทำทั้งทั้งบ้านทั้งเมืองเหมือนทุกวันนี้ เราก็ทำมากับพ่อกับแม่แล้วก็ทอขายตอนนั้นมันจะมีประมาณได้ผืนละร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบบาทต่อผืนนะผ้าไหมมันจะมีประกวดอยู่ม.อุบล ปีนั้นปีสี่สี่สี่ มีประกวด บังเอิญกลุ่มนี้ได้รางวัลที่หนึ่ง ก็จะมีลูกค้าเข้ามาสั่งผ้ากาบบัวน แล้วคนทั้งหมู่บ้าน ก็จะทอทอผ้าไม่เป็นก็มาทอเพราะว่ามันมีรายได้แบบ เข้ามามหาศาลเยอะแยะมากแต่ละวันนี้จะเหมือน เพราะว่าบ้านเราจะมีสีโหสังทองแต่ปี ปีพศสิบสามหรืออะไรนี่แหละมันจะมีรถอะไรเข้าบ้านหมู่บ้านแบบ เหมือนกับเราทอผ้าจนถึงขนาดนี้ได้ประมาณผืนละห้าหมื่นหกหมื่น นกยูงพระราชทานสีทองก็ต้องสั่งเป็นไหมบ้านสาวมือ การทำกระบวนการทุกอย่างต้องเป็นมือ ต้องเป็น handmade อย่างนี้ ก็จะได้ผืนละประมาณห้าพัน ห้าพันบาท แต่ก่อนเราไม่ได้เลย <laughs> ประมาณพันสี่เมตรหนึ่งสองเมตรนี่พันสี่ผืนละพันสี่นี่ก็ว่าเยอะแล้วตอนนั้น ถ้าเราออกตลาดเนาะถ้าเรามีตานกยูงพระราชทานนี่ก็ลูกค้าก็โอเคถ้า ถ้าเห็นตานกยูงนี่คือ เราเราจะ ในกลุ่มเราก็จะภูมิใจว่าเออ ตานกยูงไม่ได้ไม่ได้ได้มาง่ายๆถ้าเราทำเนืองทางศูนย์เขาก็จะไม่ติดตาให้ไม่ใช่ว่า ทอผืนไหนก็ได้ผืนนั้นไม่ได้ไม่ใช่นะ ผ่านตา มาตรฐานนี้ค่อยติดได้แล้วก็ผ้าชิ้นนั้นชิ้นนั้นก็จะมี เป็นการันตีได้ว่า โอเคคือครบ องค์ประกอบทุกรู้ไว้ว่ากลุ่ม นี้คือรู้ไว้ว่ากลุ่ม นี้คือน้อมรับท่านทุกสิ่งทุกอย่างคือ ใน ได้มีกำลังใจขึ้นคือมีพระพันปีหลวงแล้วก็สมเด็จท่านรอรอเก้า ที่ที่มา ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
ค่ะก็เป็นความงดงามนะคะของผ้าที่ พระองค์ท่านนะคะ
ครับ
ทิ้งไว้นะคะให้พระสงฆ์นิกรชาวปีหลวงน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิเพื่อเปิดโอกาสให้พระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดอุดรธานีทุกหมู่เหล่าได้ร่วมแสดงความอาลัยและก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
อืม